กำนันผู้ใหญ่บ้าน ต้องกราบขอบคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดลำปางนะครับที่ได้กรุณาเดินทางมาตรวจเยี่ยมและให้กำลังใจพร้อมมอบแนวทางและส่วนราชการผู้นำของท้องถิ่นและกำนันบ้านเพื่อเป็นใช้เป็นแนวทางปฏิบัติให้เกิดผลเป็นรูปธรรม ก่อนอื่นนะครับผมต้องขอต้อนรับ ท่านผู้ว่าราชการ
เล็กน้อยเท่านั้นเองนะครับ ครับในส่วนแรกก็คือ ปัญหาร้อนก็คือเรื่องปัญหายาเสพติดเนี่ยนะครับ ในอำเภอนั้นเนี่ยก็ได้ดำเนินการมาครอบคลุมทุกด้านนะครับ เพียงแต่อยากจะเน้นย้ำว่า ปัญหายาเสพติดนั้นเนี่ยมันมีทุกหย่อมหญ้า
แพทย์วานิสุรีผู้อำนวยการ
กันป้องกันปราบปรามบำบัด
ประมาณ 40,000 เศษนะครับเพราะ
แม้กระทั่งโรงงานก็ต้องหาโอกาสเข้าไปตรวจค้น
ฉัตร โชคดีที่มีท่านนายอำเภอเอาใจใส่ท่านนายอำเภอที่มีฝีมือ ผมเองก็เป็นนายอำเภอนานนะครับ เป็นนายอำเภอ 13-14 ปีกว่าจะหลุดขึ้นไปเป็นปลัดจังหวัดนายอำเภอในอดีตตั้งแต่ท่านศรีพงษ์อยู่มั่น ท่านเฉลิมชัยวรวุฒิพุทธพงศ์ท่าน
เป็นการขอความร่วมมือกันแล้วกันนะครับ
ในส่วนของภัยเรื่องหมอกควัน เรื่องของยาเสพติดฟังท่านอำเภอในเรื่องค้นหาประชาคม นะ พลิกมาง่ายๆ
ก็ยินดีรับฟังทุกท่านนะครับ สำหรับเรื่องนโยบายสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือเรื่องการป้องกันปราบปรามยาเสพติดนะฮะ เมื่อวันที่ 18
ลักษณะปกครองท้องที่ 2457 100 กว่าปี ยังคงอยู่ นะครับ มาอยู่แล้วนะครับ
ท่านต้องหมั่นตรวจตราดูแล แล้วก็ สังเกตลูกบ้าน
ทางรัฐบาลกำหนดให้เราดำเนินการทั้งหมด 9 ขั้นตอนนะครับ หลังจากนี้ บันทึกข้อตกลงเป็นเพียงส่วนหนึ่งนะครับของแนวทางในการแก้ไขปัญหายาเสพติดจะต้องเกิดขึ้นจากความร่วมมือของทุกฝ่ายที่จะต้อง
ท้องถิ่นอำเภอท่านบุญทวีสุธี รวมถึงท่านหัวหน้าส่วนราชการ ผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกท่านนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดแล้วก็ท่านรองรวมถิ่น หลายๆท่านอาจจะทราบแล้วหรือว่าในบางท่านก็อาจจะ
การทำงานที่จะต้องทำงานร่วมกันนั้นนะก็ เรียนว่าผมเองนั้น อาจจะเป็นครั้งแรกที่มารับราชการ นอกกรมที่ดินนะครับผมอยู่กรมที่ดินนานนะมาออกมาก็เป็นครั้งแรก เราจะได้หาทาง ป้องปรามยาเสพติดให้หมดไป
แต่ลำพังนายท้ายอำเภอหรือผู้ช่วยนายท้ายอำเภอการจังหวัดได้นำเงินของเรื่องการที่เป็นเรื่องยาเมื่อวานนี้ในที่ประชุมหัวหน้าส่วนจังหวัดกับนายอำเภอก็คุยกันว่า จำท่านสจได้คือท่านทองคำธรรมสิทธิ์ ท่านอาจารย์ดำรงจากเป็นต้นนะครับเท่าที่นึกได้ ส่วนท่าน พันลบมันก็จะมีผลให้ร้านอาหารก็ขายยากของที่ระลึก